มากลับกลับไปที่เดิมมะนาวจริง
เอาเหรอ
ร้อนจังหน่อยไหมร้อน
ๆเอาไป
อ่ะ
แมสใหญ่ไปเนาะ
เลย
พอแล้ว
ได้
อ่ะคุณมะนาวล่าสุดได้รับปริญญาเอออ่ะเล่าบอกเล่าเรื่องราวให้ฟังหน่อย
ใช่ค่ะ ได้รับปริญญา
ได้เลิกสักที
ได้เลิกสักทีว่าตัวเองเรียนจบแล
เอ้อ
วก็ทำตามความฝันตัวเองสำเร็จว่าเราเออก็ใฝ่ฝันว่าอยากเออไปเรียนแล้วก็ทีนี้ก็จบปริญญาแล้วเรียบร้อยก็กลับเข้าสู่วงการบันเทิงได้เพราะว่าที่บ้านบอกว่าใช้เงินไปแล้วก็ช่วยหาให้ด้วยนะคะ
อืม เออ อันนี้
ก็ประมาณนี้
ไปเรียนแบบสองปี
สองสองปีเกือบสามปีแล้วมันช่วงสถานการณ์โควิดด้วยแหละเราเองก็เอออาจจะแบบยังไม่ได้รับปริญญายังไม่ได้กลับมาไทยเต็มตัวแต่ตอนเนี้ยกลับมาไทยเต็มตัวแล้วรับปริญญาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็อ่ะกลับเข้าสู่วงการบันเทิงก็ฟรีแลนซ์นะคะผู้ใหญ่จ้างได้ค่ะ
เออ อืม เอออ่ะงั้นชี้แจงรายละเอียดนิดนึงว่าเรียนที่ไหนอะไรมหาลัยอะไร
ก็เราจบที่เอ่อ Greenwich ที่อังกฤษค่ะสาขา Marketing Strategic
อืม อืม
การตลาดกลยุทธ์การตลาดก็ product ไหนที่อยากจะจ้างนาวก็บอกได้เลยนะคะมีบริษัทเป็นของตัวเองด้วยค่ะ
เออ อ่า
สามปีค่ะก็ตอนแรกอะตั้งใจเรียนว่าจะไปเรียนแค่ภาษาอยากไปแบบใช้ชีวิตอะไรอย่างงี้แต่พอเรารู้สึกว่ามันติดใจเราก็อยากได้ภาษาเพิ่มเราก็เลยขอที่บ้านว่าอย่างงั้นขอดีกรีเลยหรือการเรียนต่อปอโทเลยได้ไหมเพราะมันก็เป็นความฝันเราอย่างหนึ่งว่าอยากต่อยอดตัวเองในการแบบเออใช้วิชาความรู้เรื่อง
อืม อืม
marketing เนี่ยกลับมาทำที่ไทยด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเผื่อวันไหนไม่มีงานเราก็จะได้มีวิชานี้อยู่ในแบบอยู่ในหัวเราได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำตรงนี้ได้
แสดงว่าก็ไม่ใช่แค่งานในวงการที่แบบเราจะทำแบบกลับมารอบนี้แล้วก็
ใช่ เหมือนตอนเนี้ยค่อนข้างวางแผนตัวเองแบบหลายส่วนเหมือนกันพยายาม balance ชีวิตให้ให้ค่อนข้างแบบอ่ะอันนี้งานส่วนตัวอ่ะงานวงการรวมไปถึงแบบหลายๆอย่างที่เราแบบอยากจะทำด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าวัยมันสามสิบแล้ว
อืม อืม
อย่างแรกเลยคือโฟกัสอย่างเดียวก็คือเรื่องเงินอ่าเรื่องเงินก่อน
เออ ทุกคนพูดเรื่องเงินหมดเลยที่อยู่ตรงนี้
ใช่เพราะว่าพี่ถ้าไม่มีเงินก็ไม่มีกินนะคะอะไรอย่างนี้เราก็โฟกัสไปก่อนใช่ค่ะ
เออ อืมอันนี้ที่บอกว่าเปิดบริษัทคือเป็นหลังหลังจากที่เราเรียนจบเหรอคะ
ใช่เหมือนช่วงเรียนจบช่วงช่วงนั้นเราก็จะแบบเหมือนแบบเปิดบริษัทเรื่อง
เออ เออ
consult marketing
มันมันเป็นบริษัทเกี่ยวกับอะไรนะให้คำปรึกษา
consult marketing ค่ะใช่การตลาด
ทำ marketing เต็มแบบรูปแบบเลยใช่ป่ะตอน
ก็จะตอนเนี้ยหลักๆก็จะมีเรื่องแบบ เค โอ แอล แล้วก็ทำเรื่องแบบ content marketing วางแผนให้ทำทุกอย่างมี
อืม
production ด้วยกราฟิกทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมี
อืม เออจ้างได้
ก็จะมีกลุ่มเพื่อนๆที่เราคิดว่าเขามีความสามารถแล้วเก่งจริงๆแล้วเหมาะกับงานนี้งานนี้เราก็จับแบบรวม
ค่ะ เออ
match ให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
การเป็นคนบันเทิงของเรามันช่วยกับงานเราตรงนั้นไหมคะ
ค่ะ หนูว่าอันนี้ก็มีมีส่วนเพราะบางทีเรารู้จักคนเยอะเนาะบางทีดาราบางคนเขามี product หรือว่าอะไรเงี้ยเราก็จะบอกพี่เขาว่าเออลองใช้ทีมหนูดูอะไรเงี้ยถ้าดี
ขายของ
ขายของใช่ค่ะถ้าเราไม่ได้พูดเนี่ยอ้าวเราก็ไม่ได้งานใช่คนจะไม่รู้ว่าเอามะนาวไม่ได้เล่นละครแล้วอ้าวทำอะไรอีกอะไรเงี้ยเราเจอเราก็แบบได้พูดคุยกับเขาบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
เออ เอาคนไม่รู้ว่าเราทำ อืม เริ่มเริ่มเริ่มแบบมีคนเข้ามาแบบใช้งานเยอะยังคะ
ใช่ค่ะงานนี้ก็เป็นงานหนึ่ง
อ้าวเหรอ
ไม่พอดี
ก็คือ feed feed feedback ดีดี
feed feedback feedback ดีค่ะ เหมือนแบบเราเขาเห็นว่า potential เราเอออาจจะแบบทำแล้วรู้สึกว่ามันคุ้มคุ้มค่าที่เขาจ่าย
เออ
แล้วก็รวมไปถึงเราทำงานให้เต็มที่จริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออ
เขาก็จะแบบอ่ะโอเคน้องมะนาวดูให้หน่อยช่วยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเราแต่เราก็พยายาม scope งานที่รู้สึกว่าเราไหวนะ แล้วเรามันค่อนข้างแบบอ่ะโอเค ไม่ได้ใหญ่เกินไปรู้สึกว่ากำลังเราไหวมากกว่า ไม่ได้คิดว่าโหเห็นตัวเงินแล้วตาลุกวาวอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อ่า
ทุกอย่างมันต้องแบบมีทั้งงานดีแล้วมันต้องได้คุณภาพด้วยใช่
อืมอย่างอย่างงานนี้ที่บอกว่าจ้างด้วยแล้วก็เดินเองด้วย
ใช่จ้างด้วยเดินเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามช่วยๆคือเหมือนอ่าเขาเรียกว่าเราก็ใช้วิชาความรู้ที่เราแบบเออพอมีเนาะวิชาแบบได้ไปเรียนมาเราก็คอยแนะนำบอกพี่เขามากกว่าก็เป็นแบบเออที่ปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขอบคุณทุกๆแบรนด์ที่เหมือนแบบเออโอเคให้โอกาสเรามากกว่าค่ะ
ทำเองทุกอย่างด้วย อืมอืม เออ
ใช่
อ่ะการงานก็ดีเห็นบอกว่าความรักก็ดีเหมือนกัน
อุ๊ย
สรุปสถานะยังไงคะ
เออมันย้อนแล้วมัน
อ่ะ
เออเห็นบอก
return แล้ว
มัน
return
ไม่ใช่เราเขาก็บอกว่าตอนเนี้ยคือบอกไปแล้วไงว่าโฟกัสอย่างเดียวคือเรื่องเงิน
เออ
เออก็โฟกัสเรื่องเงินกับเรื่องงานถ้าเงินกับงานมาหนูคิดว่าเราเลี้ยงตัวเองได้เราก็แบบเออเดี๋ยวความรักมันก็เข้ามาเองอะไรอย่างนี้
เออ แต่ถ้าผู้ชายเลี้ยงเลิศกว่า
ก็เลิศกว่าไงเอออันนี้ก็ต้องหาไงใช่อันนี้ก็ต้องหา
เออ เออ แล้วสรุป return จริงไหมคะ
แล้วสรุปเออกับ
เอาเหรอ
เออ
กวินอ่ะนี่มีข่าวว่า return เป็นไงสรุป
เออ
ณตอนนี้คือพูดไปชัดเจนแล้วว่าเราก็ต่างคนต่างให้กำลังใจคือนาวอะอยากอยากหาอยากหาเออเขาเรียกว่าอยากหาเงินแล้วก็รวมไปถึงสร้างสร้างอาชีพสร้างตัวเราให้มั่นคงก่อนวันหนึ่งสมมติถ้าเขาอ่าโอเคเขาอาชีพนักบอลใช่ไหมคะวันหนึ่งถ้าเขาไม่ได้เป็นนักบอลแล้วอ่ะเราก็ต้องดูว่าการงานอาชีพเราเป็นยังไงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม อืม เออ อาจจะดึงเขามารีวิวผลิตภัณฑ์ตรงนี้
เอออะไรหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยณตอนนี้ก็คิดว่าต่างคนต่างให้กำลังใจ return หรือเปล่าอันเนี้ยให้พวกพี่ไปติดตามเอาเอ
เออ เออ เออแต่
เหมือน
ง
สถานอืม
มุมมองเราเปลี่ยนไปใช่ไหมเพราะว่าเมื่อกี้บอกว่าขอความมั่นคงในชีวิตก่อน
ใช่เราเอาจริงๆตั้งแต่เราพอเรียนกลับมาเรียนกลับมาจบปุ๊บแล้วกลับมาทำงานจริงๆอ่ะเราก็ไม่รู้ว่าวงการบันเทิงอ่ะเราจะเป็นแบบไหนเราจะได้เล่นละครอยู่ต่อไหมใครจะจ้างเราไหมหนูก็เลยคิดว่าเราต้องแบบทำให้ตัวเองมั่นคงก่อนแล้วหนึ่งทั้งแบบอาชีพทั้งการงานรวมไปถึงแบบสถานะเราด้วยเลยอะไรอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม อืม ยังการกลับมาครั้งนี้มันมันต้องแบบพยายามกว่าเดิมไหมคะเพราะก่อนหน้านี้มันมันเลิกไป
หนูว่าทุกทุกอย่างเวลามันเปลี่ยนเราเราโตขึ้นอายุเราโตขึ้นเราก็ต้องโฟกัสอีกแบบหนึ่งมันก็ต้องต่างคนต่างมุมมองคนละแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่จะทำยังไงถ้าจะคบกันจริงนะมันก็ต้องหาอะไรตรงกลางที่มัน
อืม อืม
match ทั้งเรื่องครอบครัวเรื่องอาชีพเรื่องแบบการมองระยะยาวการใช้ชีวิตหรือว่าอะไรแบบ
อืม
อย่างนี้เรียกว่ากลับมาเรียนรู้กันอีกครั้งไหมวะ
เนี้ยค่ะ หนูว่ายังไม่ถึงขนาดนั้นค่ะ เพราะว่าเราเองอ่ะบอกชัดเจนว่าเออหนูหนูขอหาหาอะไรความมั่นคงให้ตัวเองก่อน อยากพิสูจน์ตัวเองก่อน ประสบความสำเร็จเรื่องเรียนไปแล้วโอเควงการบันเทิงเราอาจจะแบบ ก็ต้องกลับมาฟื้นตัวเองใหม่ พอมาเป็นเรื่องงานเนี่ยหนูขอแบบเออเราขอทำสิ่งที่เราตั้งใจไว้เปิดบริษัทให้มันแบบประสบความสำเร็จก่อนหรือว่าอาชีพอะไรของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ในระหว่างนี้ถ้าแบบเขาอาจจะไปเจอใครอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้ก็ไม่ไม่ไม่ได้ติดแต่แค่พี่เหมือนแบบเราไม่ได้ปิดกั้นซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืมแต่สถานะสถานะอืม
ใช่เรียนรู้เรียนรู้ซึ่งกันและกันได้วันหนึ่งเราอาจจะแบบอ่ะไปไปเจอไปเจอใครอ่ะเขาอาจจะแบบเราเองเขาเองอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็
มัน
เออ
สามารถโอ open ได้ใช่ไหม
ก็มันก็ open ได้อะไรต่อไปอาจจะแบบอ่ะกลับมาคบกันมันก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่า ณตอนนี้คือยังใช้เป็นว่าเป็นเพื่อนกันไปก่อนเนาะ
หนูว่าเป็นหนูว่าเป็นเพื่อนก็ให้กำลังใจกันไปอะไรอย่างเงี้ยเขาเองก็ต้องแบบโฟกัสกับเรื่องแบบ
อืม อืม
อาชีพเขาอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้าง
กีฬาอ่า
เอ่อด้วยสถานการณ์มีคู่ลูกใหม่เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีมชาติอายุก็ไปแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม อืม อย่างที่ผ่านๆมาไม่มีเรื่องอะไรติดใจกันแล้วเนาะที่แบบตอนนั้นมันเลิกต้องเลิกกันอะไรแบบเนี้ย
หนูว่าด้วยด้วยวัยด้วยแหละเราด้วยตัวเราที่เราบอกว่าเราก็สันโดษอะเป็นคนเข้าถึงง่ายแต่เข้าใจยากเหมือนกัน
อืม อืม อ่ะ
ถึงง่ายแต่
เออเข้าถึงง่ายแต่เข้าใจ
เออเขาถึงง่ายแต่เข้าใจยากเออ
งงวะเอองงตัวเองเหมือนกันว่าเข้าถึงง่ายเป็นคน
เออ
friendly แต่แบบอ่ะเข้าใจก็อาจจะ
อ่า เออ
ยากนิดนึงอาจจะโลกส่วนตัวสูง
เออ
อยากจะไปเรียนก็คือไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเรามีความฝันของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มีมีจุดมุ่งหมาย
ก็ขอเดินตามความฝันมีจุดมุ่งหมายของเราก่อน
อืม
ใช่เอาครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ก็เชียร์แบบ
อืม
ใช่ อันนี้ก็ต้องขอบคุณมากที่เหมือนแบบเออเขาเห็นภาพว่าเราแบบเออให้กำลังใจเขาเรื่องครอบครัวอะไรเงี้ยทุกคนก็แบบอยากให้กลับมาคบกันใน TikTok อะไรเงี้ยดังมากแล้วก็เออรู้สึกขอบคุณที่แบบคอยให้กำลังใจเราทั้งคู่อะไรเงี้ยค่ะก็อยากแบบเออให้กำลังใจกันต่อไปใช่
อืม อืม
คือถ้าคนมันจะใช่อ่ะทุกคน
หนูว่าหนูว่าใช่มันมันก็หนีไม่พ้นน่ะ
อันนี้เราเอง
เออ
เราเราทุกคนด้วยเอ้ยอันนี้พูดพูดถึงตัวเองอ่า
โอเค
ได้ค่ะ
โอเค
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อ่า insert สวยๆค่ะมะนาวแพง
จ้างได้แล้วหนึ่ง
เออมะนาวแพงมาก
เออ